5 4 3 2 1 0ไปแล้วค่ะ ไปแล้วนะคะ คุณผู้ชมคะตอนนี้เราจะไปงานวิ่งค่ะ เป็นวิ่งโอลิมปิกนะคะคุณผู้ชมของมีประเทศไทยแล้วก็ประเทศลาวรวมไปถึงประเทศเวียดนามด้วยค่ะ3 ประเทศนะคะสำหรับการร่วมวิ่งงานโอลิมปิกครั้งนี้ คุณเลวัตขี่มอเตอร์ไซค์มาค่ะเพราะว่า <laughs> เรารถยนต์มาไม่ได้นะคะกลัวรถติดค่ะก็เลยเอามอเตอร์ไซค์มาค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชมวันนี้สายแซ่บและ Esanzap Today ก็เดินทางมาถึงที่งานโอลิมปิกเดย์แล้วนะคะ ก็จะจัดขึ้นทั้ง 3 ประเทศเลย ไทยเวียดนามแล้วก็ลาวค่ะ วันนี้กิจกรรมดีๆแบบนี้จะเก็บมาฝากคุณผู้ชมทุกช็อตทุกเม็ดเลยนะคะ วันนี้พาคุณผู้ชมไปเก็บรายละเอียดสำหรับการเดินข้ามสะพานครั้งแรก ที่นี่เป็นสะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่ 2 ค่ะคุณผู้ชมที่จังหวัดมุกดาหาร ความสนุกสนานบังเกิดขนาดไหนวันนี้พาคุณผู้ชมไป ทุกรายละเอียดเลยค่ะ มากันเลยค่ะ วันนี้นะคะคุณผู้ชมกิจกรรมดีๆก็เกิดขึ้นที่ประเทศไทยค่ะ อีสานแซ่บก็จะพาคุณผู้ชมมาเก็บรายละเอียดทุกซอกทุกมุมเลยนะคะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะเดี๋ยว และที่นี่นะคะคุณผู้ชมก็เป็นอีกหนึ่งกิจกรรมแล้วก็เป็นอีกหนึ่งสถานที่ที่พาคุณผู้ชมมาเก็บรายละเอียดกันที่นี่เลยค่ะบรรยากาศนี้ถือว่าเป็นครั้งแรกที่ประเทศไทยเลยนะคะ
เดี๋ยวสักครู่นะครับเราจะเข้าสู่พิธีการ
เราจัดกันที่จังหวัดมุกดาหารชื่อว่างานโอลิมปิกเดย์ค่ะ
การเปิดงาน
ซึ่งจะมีการปล่อยตัวตั้งแต่ 15 นาฬิกาเป็นต้นไปนะคะคุณผู้ชม
อย่างเป็นทางการครับ
ค่ะเดี๋ยว
เอาสวัสดีค่ะป้า
เดี๋ยวสักครู่นะครับเราจะเข้าสู่พิธีการเปิดงานอย่างเป็นทางการนะครับ
มาทางนี้หน่อย อันนี้คนจัดงาน
อันนี้แฟนพันธุ์แท้
แฟนพันธุ์แท้ของอีสานแซ่บค่ะ
ท่านผู้บริหารของเรา
ที่จะมา
ขอบคุณ FC ค่ะขอบคุณ FC ค่ะ
เรียนเชิญบนเวทีทุกท่านเลยนะครับ
แท้ๆค่ะโอเคค่ะ
พร้อมเพรียงกัน การเปิดงานอย่างเป็นทางการเป็น2ช่วงนะครับเปิดงานเป็นทางการและเดี๋ยวเราจะมีการปล่อยตัวนักวิ่งอีกชุดหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวนักวิ่งนะครับเตรียมรอสัญญาณนะฮะเดี๋ยวจะมีสัญญาณ2ชุดชุดแรกจะเป็นการเปิดงานอย่างเป็นทางการและเดี๋ยวเราจะเข้าสู่การปล่อยตัวนักวิ่งอย่างเป็นทางการเช่นเดียวกันนะ
ไทยประชาชนลาว ท่านรองประธานสภาประชาชนจังหวัดกวางตรี สาธารณรัฐสังคมนิยมเวียดนาม ท่านเอกอัครราชทูต ท่านกงสุล ท่านคณะกรรมการจัดงาน ตลอดจนท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่าน กับผมนายวรยานบุญนราช ผู้ว่าราชการจังหวัดมุกดาหาร วัน
คุณผู้ชมคะวันนี้คุณสมรักคำสิงก็เข้าร่วมกิจกรรมด้วยนะคะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ วันนี้คุณสมรักคำสิงก็เข้าร่วมกิจกรรมด้วยนะคะสวัสดีค่ะดีน่ารักมากเลยค่ะ สื่อมวลชนขอพื้นที่แล้วค่ะคุณผู้ชมเราต้องออกไปแล้ว
His Excellency Mr. Lê.
นี่ต้องบอกว่า ทั้งสื่อทั้งช่องหลายๆช่องทั้งยูทูบเบอร์หลายๆช่องก็มารวมตัวกันที่นี่นะคะ วันนี้เรามางานโอลิมปิกทั้งคู่นะคะคุณผู้ชมป๊าป๊าทักทายหน่อย
สวัสดีครับ
เดี๋ยวจะเข้าสู่การปล่อยตัวแล้วเนาะเดี๋ยวเราไปดูปล่อยอีกสักครู่นะคะจะปล่อยตัว
ครับ สักครู่นะครับจะปล่อยตัว 12 กิโลเมตรก่อน
วันนี้คนเยอะมากเลย
คนเยอะมากมา
นับเรือนหมื่นได้ไหม
ประมาณนั้น
นับเรือนหมื่นได้นะคะประมาณนั้นนะคะเดี๋ยวอีสานซ่าจะเก็บรายละเอียดมาฝากคุณผู้ชมนะคะ
วันนี้เราจะเดินข้ามสะพานแม่น้ำโขงแห่งที่ 2ซึ่งถ้าตามปกติแล้วเขาจะไม่ให้เดินข้ามนะครับต้องนั่งรถข้ามเท่านั้น
ใช่
ครั้งนี้เป็นครั้งที่สำคัญเราจะสามารถเดินข้ามไปได้เรามาดูบรรยากาศ
ใช่ค่ะและครั้งนี้ไม่ใช่ธรรมดานะคะคุณผู้ชมเป็นการร่วมมือร่วมแรงร่วมใจระหว่างประเทศไทยประเทศลาวแล้วก็ประเทศเวียดนามด้วยนะคะ
เดี๋ยวอีกสักครู่นะครับเราจะมีวิธีเปิด
ใช่เดี๋ยวเราไปดูจุดปล่อยตัวนะคะเพราะว่าพื้นที่ตรงนี้จะเป็นทางด้านสื่อมวลชนแต่ว่าเราขอเข้ามาแจมนิดนึง
เขาจะปล่อยตัวกันเดี๋ยว
<laughs> เป็นสื่อของสื่อมวลชนแต่ว่าขอเข้ามาแจมนิดนึงนะคะคุณผู้ชมเดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศในการปล่อยตัวกันค่ะ
ครับ
วิ่งนี่เขามีกี่ระยะคะ
สองระยะ
มี2ระยะก็คือ8 กิโลเมตรนะคะแล้วก็ 12 กิโลเมตร
ครับ 8 กิโลเมตรนี่ไงนี่ไง ไหนอ่ะ
ให้ดูค่ะ
นี่ 8 กิโลเมตร
นี่8กิโลเมตรนะคะ
แล้วก็12 กิโลเมตร
และ12กิโลเมตร อันนี้12 กิโลเมตรใช่ไหม
นะ รอปล่อยตัวแล้วรอปล่อยตัว
อ๋ออันนี้พี่น้องจากสปป.ลาวใช่ไหมคะอ๋อถ่ายรูปได้ไหมคะอันนี้พี่น้องจากสปป.ลาวเนาะ สำบายดีค่ะ โอ้มาจากไสคะนี่บ้านใด
มาจากแขวงสะหวันนะเขต
มาจากทาง แขวงสะหวันนะเขตอยู่ในแขวงเลยบอกคะหรือว่าออกไปอีก
อยู่ขามไปอีก
อยู่ขามออกไปอีกเป็นบ้านยังคะ
ขามขัวไปจะเป็นบ้าน อย่าง อุดมวิไล อุดมวิไลเนาะ สอน
อ๋อเป็นของนครไกรสอนนะอันนี้พี่น้องมาจากทางสปป.ลาวเนาะยินดีต้อนรับสุผู้สุคนเด้อค่ะเด้อจังใดค่ะมาร่วมเป็นกำลังใจให้กันและกันในงานโอลิมปิกเดย์เนาะพี่น้องประเทศไทยก็ขอต้อนรับค่ะขอบคุณค่ะบ๊ายบายค่ะ อุ้ยสาวลาวจะมาเป็นตาหักแท้เนาะพี่น้องเอ้ย ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ อันนี้ถ้าเป็นพี่น้องฝั่งสปป.ลาวนะคะคุณผู้ชมก็จะเป็นเสื้อสีน้ำเงินนะคะแต่ถ้าเป็นพี่น้องฝั่งไทยก็จะเป็นเสื้อสีขาวนะคะ
ทางคณะได้สัมผัสสำเร็จ
สำบายดีค่ะสำบายดีค่ะ
ที่3
อันนี้พี่น้องทางเมืองลาวเขามานำเด้อค่ะ พี่น้องมาหลายคนเลยมาจากทางไหนคะสวรรค์บอก อ๋อข้ามขัวไปอีกบ่อ๋อข้ามขัวไปอีก
ขออวยพรให้งานโอลิมปิกเดย์ประสบความสำเร็จทุกประการขอขอบพระคุณ
ขอเสียงปรบมือให้ท่านด้วยนะครับ
ตอนนี้เปิดงานแล้วนะคะคุณผู้ชม เวลาตอนนี้อยู่ที่ประมาณ 17:04:37 นะคะ ก็จะเข้าสู่การปล่อยตัวแล้วค่ะ ตอนนี้ไม่ว่าจะเป็นสื่อมวลชนช่อง YouTube ต่างๆนะคะ ก็ออกมาอยู่ข้างนอกแล้วนะคะ เพื่อที่จะปล่อยตัวนะคะ
Next, this is the
งานโอลิมปิกเดย์ครั้งนี้นะคะ ก็จะมีพี่น้องประชาชนทางสปป.ลาว เวียดนามด้วยนะคะ แล้วก็จะมีประเทศไทยด้วย มีท่านทูตมาด้วยนะคะ ซึ่งพิธีเปิดก็เพิ่งเสร็จไปเมื่อกี้ค่ะ ยังมีล่มบินด้วยนะคะ ตอนนี้ปล่อยล่มบินมาแล้วค่ะคุณผู้ชม ซึ่งเป็นความร่วมมือระหว่าง3ประเทศนะคะ มีสปป.ลาว มีประเทศไทยแล้วก็ประเทศเวียดนามด้วยค่ะ บรรยากาศตอนนี้คือคึกคักมากเลยนะคะ เราจะอยู่จุดปล่อยตัวกันค่ะ สวยงามมากเลย ไปแล้วนะคะ บรรยากาศคือดีมากเลยค่ะคุณผู้ชมเมื่อกี้เขาปล่อยร่มนะคะ เป็นคนร่มนะ แล้วก็มีทั้ง ไอที่เป็นป้ายนะคะของทางโอลิมปิกเดย์แล้วก็มีของประเทศลาวแล้วก็ประเทศเวียดนามด้วยค่ะ ตอนนี้กำลังจะปล่อยตัวค่ะ ไปดูปล่อยตัวกันค่ะ
AOC นะครับที่นะครับเพื่อเป็นการระลึกถึงวันสถาปนาเกิดขึ้นในวันที่ 23 มิถุนายนก็คือเมื่อวานนี้และเราก็มีมาต่อเนื่องถึงวันนี้นะครับแต่ผมอยากจะเรียนให้เห็นว่ากิจกรรมที่เราทำครั้งนี้เป็นครั้งพิเศษและเป็นครั้งแรกจริงๆนะครับของกิจกรรมนี้
คุณผู้ชมคะอีสานแซ่บมาเจอพี่ๆอีกกลุ่มหนึ่งนะคะ มีทั้ง 12 กิโลเมตร แล้วก็ 8 กิโลเมตรค่ะ ขอเสียงพี่ๆหน่อยค่ะ นี่ สุดยอดเลย อ๋อ ไม่ 12 กิโลเมตรนี่ไหวไหมคะ แสดงว่าฟิตปังเลย เตรียมความพร้อมมาสุดยอดเลย ขอบคุณนะคะสู้ๆสู้ๆค่ะค่ะ นี่ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมคะนี่คือพี่น้องจากทางสปป.ลาวนะคะทักทายหน่อยค่ะ อันนี้เดินกี่กิโลคะ8 กิโลมาตั้งแต่กี่โมงคะ
ขอวิ่งเพื่อ
13 โมงนะคะ ข้ามขัวมาประเทศไทยเลยนะคะ ยินดีต้อนรับค่ะ ยินดีต้อนรับค่ะ ขอบคุณค่ะ
ต่อไปนะครับ
เป็นรอบที่นะครับ นี่คือกิจกรรมเดินวิ่งโอลิมปิกเดย์ 2023 จังหวัดมุกดาหารขอเสียงหน่อย นะครับ
สวรรณเขตเกิดขึ้นณที่นี้นะคะคุณผู้ชมเป็นความร่วมมือร่วมใจระหว่าง 3 ประเทศจริงๆ รอยยิ้มเกิดขึ้นแล้วค่ะคุณผู้ชมทั้งไทยทั้งลาวแล้วก็ทั้งเวียดนามค่ะ
12.8 นะคะเราจะเป็นระยะแรกในการปล่อยตัวนะคะระยะนี้นะนักวิ่งของเราจะได้วิ่งข้ามสะพานด้วย
โอเคสักครู่นะครับ
สำหรับระยะแรกนะคะก็คือ 12 กิโลเมตรค่ะคุณผู้ชมอันนี้จะวิ่งข้ามสะพานไทยลาวนะคะ
Raise up hand and press the horn. I'll count down from five. พร้อมๆนะฮะนับถอยหลังพร้อมกัน5
5 4 3 2 1 0ไปแล้วค่ะ ไปแล้วนะคะ
โอเค อ้าวโบกไม้โบกมือหน่อยเฮ้โบกไม้โบกมือหน่อย นักวิ่งนะครับ 12.8 กิโลเมตรคณะแรกนะครับ
คุณผู้ชมคะ ไปแล้วค่ะ 8 กิโลเมตรไปแล้วค่ะ
ได้แล้วค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะทุกท่านนะคะ Thank you very much ขอบคุณค่ะ โบกไม้โบกมือ
เอาโบกไม้โบกมือทักทายหน่อย
นักวิ่งหันซ้ายได้นะหันซ้ายหันซ้าย
เอามือหน่อยเด็กตัวเล็ก
เพื่อสุขภาพนะครับระยะ8 กิโลเมตร
เอา
เอามือหน่อยแล้ว
ถ่ายรูปเป็นของนะพี่โบ
นี่นะคะ
ขอเสียงพี่น้องครับสวัสดี
โอ้ โอ้ยวันนี้นอกจาก
อันนี้พี่น้องจากฝั่งขอเสียงหน่อยค่ะขอมือหน่อย
ยังมาวิ่ง
ได้เลยค่ะ น่ารักน่ารัก
ทราบว่าพี่น้องจากทางแขวงสะหวันนะเขตวันนี้มาประมาณเกือบ
อันนี้พี่น้องจากฝั่งสปปลาวค่ะสวัสดีค่ะ สปปลาวค่ะ
ต้องขอบพระคุณนักวิ่งทุกท่านเลยนะคะที่ได้ขึ้นมาร่วมปล่อยตัวนะคะ
ขอเสียงหน่อย
ขอบคุณนะคะท่าน
อันนี้คือ 8 กิโลเมตร พี่น้องสปปลาวขอเสียงหน่อยค่ะ หนูน่ารักมากเลยนะคะ
ประธานมิสเตอร์ท่านเลกวางเขียนรองประธานสภาประชาชนจังหวัดกวางตรีคนที่1นะครับ
ค่ะและท่านดรพุทธศรีมานวงศ์นะคะรัฐมนตรีกระทรวงศึกษาธิการและกีฬานะคะประธานคณะรัฐมนตรีแห่งชาติลาวค่ะรวมไปถึงนะคะ
อันนี้พี่น้องจากทางฝั่งสปปลาวนะคะ สวัสดีค่ะสำบายดีสำบายดี ขอบคุณค่ะ อย่าลืมติดตามอีสานแซ่บนะคะ บ๊ายบายค่ะ ขอเสียงหน่อยค่ะบงมือหน่อย
EP นี้ลาไปก่อนนะคะคุณผู้ชม เดี๋ยวเราเจอกันใน EP หน้าค่ะ เจอกันใหม่นะคะ EP ที่ 2 จัดไปเต็มๆสำหรับการวิ่งขึ้นสะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่ 2 ค่ะ บ๊ายบายค่ะ